สวัสดีครับ วันนี้มาดูแปลงข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ ตอนนี้เป็นข้าวเหนียวดำลืมผัวใกล้แล้วครับ นี่นะครับผม ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำนะครับผม ข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ ใกล้แล้วครับ นี่กำลังออกครับผม ออกก็มี ตอนนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะครับผม ข้าวเหนียวดำลืมผัว ครับผมเนี่ย ใกล้แล้วครับ อันนี้เอามาพัฒนาเป็นข้าวบ้านเรานะครับผม ตอนนี้ครับผม ครับผม ดีน้ำไม่ท่วมเลยครับผม ก็พอได้อยู่ครับ เม็ดเต่งมากครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ